นี่วิธีคัดก้างปลาสมัยใหม่เนาะ นี่คัดก้างปลาอยู่ใช่ไหม
บ้า
คัดไปใส่ปากไป คัดไป คัดปลาได้ดีมากเออเจ๋งว่ะ คัดไปคัดมาหาจะอิ่มอยู่ เอาดินะตะกี้เห็นทำอยู่คัดก้างปลา เนี่ยกำลังจะเมนูอะไรปลาเขาเรียกว่าปลาร้าหล่นเนาะใส่พริกใส่หอมกระเทียมแบบคั่วเนี่ยนี่คัดก้างปลาอยู่ คัดไปคัดมาจะอิ่มแล้วเนี่ย จะขาปากตุ้ยจะ ก้างใช่ไหมคัดไว้ให้เราเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเรากินก้างปลาแน่
คัดไม่หมดหรอกแหละข้างๆมันเนี่ย
ดีเนี่ยเจ๋งเจ๋งนี่วิธีไม่เสียหายด้วยเนาะ นี่ <laughs> อร่อยแน่เมนูนี้ ปลาร้าหลนนะครับจากภรรยาครับ